คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของปากพนังนะคะ ที่จริงที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาจะเห็นความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปปราบปรามนะคะ บางครั้งเนี่ยก็ถูกกลุ่มผู้กระทำผิดไล่ล่ากลับ เพื่อที่จะนำเอาอุปกรณ์ผิดกฎหมายที่เจ้าหน้าที่ยึดไปกลับคืนไปสู่ตัวเองนะคะ สุดท้ายค่ะ ปากพนังโมเดลที่พยายามจะดึงเอาความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำกลับคืนมา ก็ยังคงเผชิญกับความท้าทายโดยเฉพาะความพร้อมของเจ้าหน้าที่ค่ะ นี่เป็นช่วงหนึ่งนะคะของการเข้าไปปราบปรามปัญหาประมงผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งยังใช้เครื่องมือทำลายล้างทรัพยากรชายฝั่งอย่างรุนแรงค่ะ การกระทำผิดยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง แม้การปราบปรามจะเกิดขึ้นต่อเนื่องก็ตามนะคะ เช้ามืดที่ผ่านมานี้เองค่ะ นายสมพรยีสมัน หัวหน้าหน่วยปราบปรามประมงทะเลปากพนังออกปฏิบัติการนะคะ แล้วก็พบเรือประมงชนิดอวนรุนผิดกฎหมาย หากินกันมากกว่า 30 ลำค่ะคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่เนี่ยไปประชิดลำเรือได้เพียง1ลำเท่านั้นนะคะ เนื่องมาจากว่าฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังไม่พอ เรือตรวจการมีลำเดียวก็จับได้แค่ลำเดียวเท่านั้นนะคะ สิ่งที่เจอในเรือของกลางก็คือสัตว์น้ำวัยอ่อนจำนวนมากนะคะ พร้อมๆกับเครื่องมือที่ผิดกฎหมาย บุคคลบนเรือ 3 คนถูกจับกุมในข้อหาลักลอบร่วมกันใช้เรือยนต์ประมงประกอบเครื่องมืออวนรุนนะคะทำประมงโดยไม่ได้รับอนุญาตฝ่าฝืนพรก.การประมง 2558 ค่ะ ที่ยกตัวอย่างอ่าวปากพนังขึ้นมาเนื่องจากว่าที่อ่าวปากพนังอ่าวปากนครเนี่ยอยู่ในโครงการปากพนังโมเดลค่ะ เพื่อการฟื้นฟูทรัพยากรและปราบปรามการประมงที่ผิดกฎหมายในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาถึงแม้กำลังเจ้าหน้าที่จะไม่เพียงพอ แต่ทรัพยากรก็กลับคืนมาอยู่พอสมควรนะคะ ปัญหาหลักๆก็คือหน่วยงานที่ปฏิบัติงานสะท้อนว่าถูกตัดลดงบประมาณลงไปจำนวนมากนะคะ ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ปราบปรามประมงทะเลไม่ถึง 10 นาย แต่พวกเขาต้องผลัดเปลี่ยนกันเข้าเวรปฏิบัติการ ซึ่งก็ทำให้ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าคงจะเป็นภาพสะท้อนที่ดีนะคะ เฉพาะช่วงเช้ามืดมีเรือผิดกฎหมายมากกว่า 30 ลำค่ะ